ลุกขึ้นลุกขึ้นเชฟครับลุกขึ้นเชฟ ส่งจุ๊บส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บด้วย
ยอมไหม
นี่ขนาดนี้เลยว่ากีฬาสีกินเหล้าดีกว่าเว้ยเชื่อกู แล้วไม่มีเหล้าเลยนะเว้ย
ผมเจี๊ยบครับ
จิ้ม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 
อันนี้กินได้ไหมเนี่ย
ได้ ทุกคนบอกเค็มอ่ะ
เมื่อกี้ไม่เค็มเลยกูใส่น้ำปลาเค็มเลย
เค็มอะไร
เอา
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเราชาวแป๊บเดียวตามเคย
ไม่ทำอะไรครับ
รังสรรค์เมนู
มีส้มตำตำตัว
ตำครับ
ตำตัวแล้วก็อะไรไก่แซ่บใช่ไหม
ไก่แซ่บใช่ครับ สำหรับส้มตำของเราครับ
จิ้มจิ้มจิ้มดูวะจิ้มดูวะ
กิน
กินเหล้าดีกว่าเว้ยเชื่อกู แล้วไม่มีเหล้าเลยนะเว้ย
ผมเจี๊ยบครับ ไป
ชิมครับชิมครับ
ขัดอะไรก็บอกจะได้เติม เพราะกูนำไปแล้วกูใส่อะไรกี่ช้อนกี่ช้อน
ทุกอย่างเนี่ย ไปจ่ายใช่ไหม จ่ายใช่ไหม
เค็มครับเค็มครับ
เค็ม
เค็มเค็มฮะ
เค็มเฮ้ยไม่ใช่คนบอกเค็มอ่ะ
เค็มเหรอ
ปั๊บปั๊บปั๊บชิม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 
อันนี้กินได้ไหมเนี่ย
ได้ ทุกคนบอกเค็มอ่ะ
เมื่อกี้ไม่เค็มเลยกูใส่น้ำปลาเค็มเลย
เค็มอะไร
ชิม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 
ไม่ต้องหาแล้วก่อนด้วย
เนี่ยกูชอบงี้ป่ะ
ชอบอะไรชอบอะไรคือ
จริงๆเหรอ
ชิมชิม แซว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 
งู งู
Failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. 'Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me, failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous.
ตอนนี้ เป็นไงไหมครับ ผ่านไหม
ผ่านครับอร่อยมากครับ ก็ให้ทุกคนชิมก่อนนะ
อะไรครับ คุณมีเมนูอะไรที่คุณคิดมาอีกครับจะเอาอะไรจะทำอะไร
ทำไมไม่วิ่งให้
เป็นไฟ
ตำส้มมะละกอครับ
ตำเป็นไฟ ลองซะ โอ้ ของอะไรไม่ต้องลองกัน
โก้อยู่ข้างล่าง
เฮ้ยดูถูกกันนะ
เออดูถูกกันว่ะกระทงยังทำมาแล้วใช่ไหมใช่ไหมเซนทีม
ใช่ครับ
ทงทำมาแล้วเออเรื่องอะไรก็แค่ทอดไก่นี่
ท้ายบอกว่า
ห้องไอ้ห้อง บันโซฟา
นี่ครับ เฟรนช์ฟราย เต้นเลยเต้นเลยซื้อเลี้ยงทุกวัน ไม่มีอะไร
พอแล้วหามึง
ป้าพี่
กำลังตั้งร้องเย่แล้ว
เอาอะไรเอาอะไร
กินมึงไทยนะ
อีกสักร้อย
มาลาบาร์บีก้า
ส่วนของตาลาย
สาม
มีแหลมมีรถตายแล้วมึง
ลุกขึ้น
ลุกขึ้นเชียร์ครับลุกขึ้น สองจุบสองจุบด้วยสองจุบด้วย ขอจะไปที่เราชิมนะครับ
เดี๋ยวขอไปซื้อติวเด็กเด็กเด็ก
เนี่ย กินไหมกินไหม
เดี๋ยวชิมก่อนพี่เดี๋ยวชิมก่อน
ไม่ชิมไม่ชิม
ชิมก่อนชิมก่อน
ไม่กล้าว่ะ
โอ้ ไอชิมจริงอ่ะเดี๋ยว
ชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน
ร้อนนะ ร้อนนะ ร้อนร้อน
เอาความจริงพี่เอาความจริง
ได้ครับได้ เอาได้ครับ
คนไหนเป็นกว่าต้องลงอ่ะ
มาเด้อกินเอา
ลองทุกอย่างเลยลองทุกอย่างเลย ลองไก่ลองไก่
หมดไปทำไม่หลังเลย
รุดแล้ว
อะไร
มึงเอามากินกันดิเบ้
กินแล้วกินหมดเลยกูไม่หรอก
เป็นไงน้องมึงนี้ เผ็ดนะ
กินแล้วรีวิวให้พี่แพ็คด้วยนะ
เผ็ดนะ เผ็ดไม่เผ็ดเดี๋ยว ไปรอบไปพวกนี้ไปตรวจไตด้วยหนู
เค็ม
ใช่ ไปตรวจไตด้วย เป็นไงกินยังไงเนี่ย
เดี๋ยว
เป็นไง
นี่หัวแตก
เค็ม
เค็ม
จุ่มจิ้ม
ไม่ได้เค็มธรรมดา
เค็ม จิ้มนั่นเลย
ไอ้บ้ามด้วย
อันนี้ก็เผ็ด
อะไรผมอีก
ต้องรอบหนังกินแล้วมันเค็มข้าวเลย
หนังเค็มไม่ยังหนังเค็มอะไรไม่เค็ม
ไง
แต่เวลาไปตี
ไง
มันจะมี
โอ้โหไอ้ชิ้นนี้มองทำไมวะ
เย็น
ซื้อไม่มองเลยสัตว์
เขาก็บอกว่าคือ
แม่งที่
ปากโค้งเลยเนี่ย
ตรงนี้ไป ไอ้เบ้แม่เต้ใช่ไหม
ไก่เหรอ
ไอ้กิด
เขา
ลิกิด
ดิ
กิดกิด
อ๋อ
อย่าไปกินนกเนี่ย
แฟนอีนั่นนะ
เดี๋ยวตัวแบ่งไง
อีหมู
ต่อเวลาอีก
ฮ่า
เขามาก่อนเขาให้
มันหมดแรงแล้วหอเขาโจ
เป็นหมูอะ
มา
แข็ง
เจ๊กอะ
แล้วแต่แป้งเจียวบอกว่า
นาน เรากินเนาะ
ได้เต็ม
อร่อยครับ
เป็นไฟอะไรก่อน
เค็มไม่หน่อย
ไอ้นี่อร่อยไอ้นี่อร่อย
ไปมาเป็นไฟก็ไม่ฟักทองทอดอ่ะอร่อย
ไม่เค็มที่มือไม่เค็มผมอ่ะ
ไอ้เมียเป็นคนทำอ่ะ
ดีแม่งอ่ะ
เบชอบกินเค็มอ่ะ
มันเค็มท่าเต้นมึงไงเนี่ย
กระดูกไปน้
ไก่ไม่สุกว่ะ
นะ
ไก่ไม่สุก
มันต้องนึ่งก่อน เองนึ่งก่อนมันก็อร่อย เจ็บตุ๊กตา
ไปกินไป
วิ่งแฮมด้วยเหรอครับสำหรับวันนี้
เป็นหนูก็กิน
เดี๋ยวเจอกันใหม่
เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ จบกัน รายการ
เนี่ยมันอยู่ช่องมันอยู่ช่องเราเนี่ย
อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องแพ็คแปปเดียวด้วยนะครับ สวัสดีครับ
จะมีชื่อแกงไง
ยังครับ
ก็มาอีกครับ ฟังนะฟังนะ ฟังถึงเช้าเมื่อคืนอะ
ไม่เอา
จม ลืมเขียนลงลืมเขียนคำลงท้ายอ่ะ
แป๊บเดียวจบ